Highland นะคะ ทัวร์ก็แวะเที่ยวอีกที่หนึ่ง อ๋อ ก็จะเป็นที่ฝึกรบเนาะคอมมานโด
Memorial เป็นอนุสาวรีย์
Memorial
ก็เจ้าหน้าที่แล้วก็คนของคอมมานโดที่ตายในสงครามโลกครั้งที่สอง
เป็นที่ระลึก
1939 1945 ตรงเนี้ยเป็นที่ที่เขาฝึกซ้อมกัน หน่วยจู่โจม
มาแวะอาหารกลางวันที่นี่นะคะ ซิเล็กคอ ซิเล็กคอ ร้านขายของเขาก่อน
ยั่วให้เรา
Shop and Exit <laughs> ให้เราซื้อของก่อน
ให้เราไปดูไอ้ Turf and Crew House เนี่ย คืออะไร มันเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านของคน local
คนขับมันไวจริงวิ่งเลยค่ะ ฮะ นู้น
ไงมัน
ตรงนี้เรียกอะไรนะ
ใหญ่มาก
วินเตอร์ ตรงนี้เรียกอะไร
อะไรนะอะไรอะไร
เล็กไอ
คืออะไร
หนอง
ลาสก้าอะไรอะ
ไอ หนองไอเชอหน้าเนี่ย
ล็อกเล็กเล็ก
แดดออกแล้วเนี่ย
ลงไปข้างล่างอ่ะนะดิ
ไหน
เขาไปกระโดดกระโดดอยู่เลย
เอาไหม
ไม่เอา
มันสวยเหรอตรงนั้นอะ
ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย มันเห็นไอ้เนี่ย ต้นไม้ เขาเรียกอะไรได้เดี๋ยวต้องถามโชเฟอร์
น่าจะรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ Doune Castle ปราสาท
รู้สึกว่าจะเป็นสถานที่ถ่ายทำอะแม่เรื่อง
เรื่องอะไร
หนังเรื่อง Game of Thrones
หึ
เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Game of Thrones
อ่ะ
อะไรถ่ายเกมถ่ายอะไรถ่ายหนังอะไรอะ
อืมใช่
ปราสาทนี้คือเป็นที่พักของพระราชาใช่ปะ
สวย ไป ไหนทำไมหามุมเก่งวะ
ค่ะ เที่ยวสกอตแลนด์ วันที่ 3 นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามช่องเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ